การแถลงข่าวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยในเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ทุกฝ่ายนำเสนอออกมาบอกว่า นายกรัฐมนตรี ขอให้ถอยคนละก้าว นายกรัฐมนตรีขอให้ถอยคนละก้าวแต่สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นั่นไม่ใช่การ สื่อสารในลักษณะของการขอให้ถอยเพื่อประเทศชาติ ไม่ใช่เป็นการแถลงข่าวเพื่อขอความร่วมมือไม่ใช่นะครับ นั่นคือการรุกของพลเอกประยุทธ์ นั่นคือการรุกของพลเอกประยุทธ์ ต้องไม่ลืมนะครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นทหารเป็นทหารมาทั้งชีวิต ถูกสอน ได้รับการเรียนแล้วก็ทำงานในลักษณะ การต่อสู้แบบทหารแบบกลยุทธ์มาทั้งชีวิต การแถลงเมื่อวานนี้คือการรุกของพลเอกประยุทธ์ลุกโดยการต่อรอง ในสนามการต่อสู้ทุกแห่งต้องมีการต่อรอง ก่อนที่จะไปถึงจะเรียกว่าจุดแตกหักจุดจบหรือคำตอบสุดท้ายก็ตามแต่ มักเริ่มต้นด้วยการ ต่อรองเสมอ เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ขอให้ถอยพลเอกประยุทธ์กำลังลุกและกำลังต่อรองต่อรองคืออะไรฮะคุณผู้ชมครับ รายละเอียดของเนื้อหาเนี่ยพลเอกประยุทธ์ผมพูดเป็นภาษาบ้านๆแปลความจากแถลงการนี้เลยนะครับ พลเอกประยุทธ์บอกว่าแลกกัน พลเอกประยุทธ์จะเลิกพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในกทม แล้วให้นักศึกษาเนี่ย ที่บอกว่าเห็นแก่ประเทศชาติใช้คำนี้เลยนะ บีบเข้าไปอีกนะบีบเข้าไปอีกนะใช้คำนี้เลยนะ ให้นักศึกษาที่บอกว่ารักประเทศชาติผู้ชุมนุมที่บอกว่ารักประเทศชาติเนี่ย เอาข้อเสนอไปหารือในสภา พูดง่ายๆก็คือให้ยุติชุมนุมนั่นแหละ พลเอกประยุทธ์บอกว่าถ้าพลเอกประยุทธ์เลิกพรก ก็ให้นักศึกษาหรือผู้ชุมนุมเข้าสภา มันก็หมายถึงการยุติการชุมนุม ตอนนี้สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ต้องการรัฐบาลต้องการก็คือ ให้ประเทศเนี่ยมันสงบไม่ให้มีการชุมนุมไม่ให้มีการเคลื่อนไหว เกิดขึ้น ก็เลย ต่อรองโดยการบอกว่าจะเลิกพรกฉุกเฉิน เราจะใช้คำว่าอะไรพลเอกประยุทธ์นั้น ทำข้อเสนอข้อต่อรองนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ ก็ถ้าเข้าสภาเลิกชุมนุมเลิกพรกฉุกเฉิน ทุกอย่างก็จะไปอยู่ที่สภาพลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป นี่คือเกม นี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์กำลังทำ เห็นไหมฮะ แต่แน่นอนว่ามันเป็นข้อเสนอที่ ราคาถูกมากของพลเอกประยุทธ์ เพราะว่า ปกติมันก็ไม่มีอยู่แล้วไงพรกฉุกเฉินเนี่ยที่มีความร้ายแรงพลเอกประยุทธ์เป็นคนประกาศมันขึ้นมา แล้วพลเอกประยุทธ์ก็แค่ดึงมันกลับไป เพื่อแลกกับการยุติชุมนุมแล้วทุกคนเข้าสภานะ ไปหารือกันในสภา แน่นอนครับผู้ชุมนุมเขาก็ไม่ธรรมดาน้องๆหนูๆหรือว่าพี่น้องประชาชนเขาก็ดูออกอ่ะ เขาก็ดูออก พอนายกบอกให้ถอยเขาก็ประกาศตอนสองทุ่มต่อเลยว่าเขาไม่ถอย ไม่ถอย และเขาสวนเลยนะ พลเอกประยุทธ์ยื่นข้อเสนอมาเขาปัดทิ้ง แต่เขาไม่ได้ปัดทิ้งแบบปิดการเจรจาเขารู้ว่าพลเอกประยุทธ์กำลังต่อรองเขาก็เลยต่อรองกลับ โดยการ ไม่เอาอะพรกฉุกเฉินน่ะ คุณต้องลาออกเลยและคุณต้องไม่ดำเนินคดีกับใครทั้งนั้นน่ะ พลเอกประยุทธ์ ทิ้งไพ่ราคาถูกไปหน่อย ก็คือไพ่พรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง กลุ่มผู้ชุมนุม ปัดไพ่ใบนี้ออกแล้ววางไพ่หนักกว่า หนักกว่าหลายเท่านะครับ ไก่แค่เลิกพรกฉุกเฉินกับนายกลาออกกับไม่ดำเนินคดีกับใครเนี่ย เนื้อหาคุณค่าน้ำหนักโอ้โหต่างกันราวฟ้ากับเหวเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาปัดปุ๊บเขา เขาแทงข้อเสนอกลับทันที และให้เวลาสามวัน ถ้าสามวันไม่อะไรพวกเขาก็จะมาใหม่ ซึ่งตอนนี้ชัดเจนว่าคงมาที่ทำเนียบนะ ตอนนี้คงชัดเจนว่ามาที่ทำเนียบ มันเป็นการลุกละ การไปชุมนุมตามสถานที่ต่างๆมันเป็นการ ลั่นกลอง มันคือการลั่นกลองให้เห็นว่า มี มวลชนมีประชาชนอยู่ตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะไปหมดมันคือการลั่นกลอง แต่การบุกทำเนียบมันคือการรบละแล้วก็นำมาสู่การยื่นข้อเสนอสามวัน ซึ่งก็แน่นอนว่าพลเอกประยุทธ์ก็คงไม่ลาออกไม่ทำตามแน่นอน พลเอกประยุทธ์ไม่ทำตามแน่นอน แล้วสถานการณ์หลังจากนั้นเนี่ย จะเป็นอย่างไร ย้ำนะครับว่านี่มันไม่ใช่การ มาถอยคนละก้าวการมาพูดคุยกันนู่นนี่นั่นมันคือการต่อสู้ มันมาไกลมากแล้ว มันมาไกลมากแล้ว ก่อนหน้านี้มันยังมีโอกาสที่จะเจรจาที่จะคุยที่จะยุติการชุมนุมกันนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แต่มันมันไม่เคยเกิดขึ้น จนสถานการณ์มันล่วงเลยมาจนถึงณขณะนี้ นี่เป็นการต่อสู้ผ่านสื่อนะฮะ พลเอกประยุทธ์ใช้สื่อในการต่อสู้ ในการยื่นข้อเสนอ ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรส่วนอีกสถานการณ์หนึ่งอันนี้ก็ไม่พูดไม่ได้เอาผมขอพูดอีกนิดนึง พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะนอกเหนือจากจะมาต่อรองแล้วเนี่ยนะแต่ประดิษฐ์ประดอยภาษาใช้คำว่าถอยคนละก้าวเนี่ยนะ ยังไม่ทันไรเลยเมื่อคืนก็ไปจับหนึ่งในแกนนำอีกคนหนึ่งก็คือน้องมายมายเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาแล้วก็ ค่อนข้าง popular ก็โดนจับไปอีกคนหนึ่งมันก็ มันก็ไปกันใหญ่อะครับ คือพยายามพูดให้มันสวยว่าถอยคนละก้าวแต่พอถึง ตอนกลางคืนจับเลย เนี้ย จับเลย นะมันก็ไม่ไม่ไม่ มันก็ยิ่งทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขายิ่งไม่รับข้อเสนอไปกันใหญ่ อ่ะพูดนี้เพิ่มเติมนะครับ ส่วนเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องน่าเป็นห่วงก็คือที่รามเมื่อวานนี้ ก็เกิดการปะทะกัน ปะทะกัน กลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันไปแถลงการที่ลานพ่อขุนรามตั้งแต่บ่ายสอง เสร็จงานก็บอกว่าไม่กลับ จะรอเจออีกฝั่งหนึ่งก่อนจะรอดูใช่ว่าจะรอดูแล้วบอกว่าไม่เผชิญหน้า ห้าโมงก็เผชิญหน้ากันอยู่ดี มันมันมันพูดเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ วันนี้เนี่ยแค่บอกว่าไม่เผชิญหน้าไม่ปะทะกันเนี่ยไม่พอนะ ต้องปิดทุกโอกาสที่จะนำไปสู่จุดนั้นปิดทุกโอกาสที่นี้ก็คือ คุณแถลงบ่ายสองเนี่ยคุณจะอยู่รอดูทำไมตอนห้าโมงเย็น เขาก็มีไลฟ์ส่งไลฟ์สดกันอยู่คุณก็ไปนั่งดูที่มือถือที่ในรถที่ไหนก็ได้ มันเป็นการ มันเป็นการเปิดโอกาส ที่จะนำไปสู่การกระทบกระทั่งและมันก็กระทบกระทั่งกันจริงๆเจตนาต้องการอะไรครับคือทนไม่ไหวที่อีกฝั่งหนึ่งพูดถึงสถาบันถึงขนาดต้อง ต้องปะทะกันถึงขนาดต้องเผชิญหน้ากัน หรือมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่านั้น แต่ท้ายสุดยังไงเสียเราก็คนไทยเหมือนกัน และอีกฝั่งหนึ่งก็หลายคนก็เป็นแค่นักเรียนนักศึกษา นะครับมัน มันเป็นภาพที่น่า น่าเศร้า ถึงจุดหนึ่งแล้วถ้าหากว่ามันยังเป็นแบบนี้ต่อไป ประเทศไทยก็ไม่มีทางสงบสุข จะเกิดการปะทะเกิดการเผชิญหน้าเกิดความขัดแย้ง ซึ่ง ดูจากหน้างานเมื่อวานนี้ตำรวจก็ไม่เอาไม่อยู่ตำรวจก็ไม่อยากยุ่ง ตำรวจไม่อยากยุ่งหรอกครับเปลืองตัว คนทะเลาะกันน่ะ แล้วไม่รู้ว่ามันจะรุนแรงบานปลายขนาดไหน มันก็ต้องเป็นคำถามกลับไปที่พลเอกประยุทธ์ ท่านคิดว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์มาถึงจุดนี้ไหม ท่านคิดว่าท่านเป็น ส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญที่ ทำให้คนไทยทะเลาะกันไหม ถ้าท่านไม่คิดว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งก็ ก็ลำบาก ท่านบริหารประเทศมา หกเจ็ด ปี ทำไมบ้านเมืองเดินเข้าสู่จุดนี้ได้ หรืออาจจะไม่เกี่ยวเพราะท่านท่านคิดแบบนั้น ก็ขอฝากพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า จะขัดแย้งจะเห็นต่างกันขนาดไหนก็อย่าถึงขนาด ลงไม้ลงมือกันเลยนะครับ